ที่ศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลตูม นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวง เขตสุขภาพที่สิบ และโฆษก สบค ได้นำคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ตำบลตูม อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อวางแผนแนวทางการแก้ไขปัญหาการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วและรุนแรง อีกพื้นที่หนึ่งในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งขอเวลาอีกสองสัปดาห์ คาดว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ที่วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษ วัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรตามโครงการสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา และโครงการเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดป่าโพทุ่งรวงทอง บ้านทุ่งรวงทอง อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า และโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวของจังหวัดศรีสะเกษโดยนำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นักเรียน จิตอาสา และประชาชนในพื้นที่ ร่วมการปลูกต้นไม้จำนวน แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่